ว้าวเงินทองไหลมาแบบชิลๆโชคลาภพุ่งเข้าหาแบบปังๆลงทุนอะไรก็กำไรปั๊วะๆชีวิตฉันน่ะ C E O ตัว top ของจริง ทั้งหุ้นทั้งคริปโต อสังหาทั้งทองและบอนด์กำไรพุ่งทะลุเพดานทะยาน to the moon เงินเข้าแบบไม่มีพัก เช็คยอดอีกที Oh my God ทะลัก ทุกพอกำไรแบบจักรวาลรัก ก็เงินมันวิ่งตามฉันนะ baby มั่งคั่งกระเป๋าหนัก โอ้ยแบกไม่ไหวยอดเงินหลายหลักบรรทัดเดียวไม่ได้ เช้าสายบ่ายค่ำร่ำรวยไม่มีพักชีวิต high ทะลุ class ฉันน่ะ born to win อาจจะเริ่มจากศูนย์จนตอนนี้มีศูนย์เพิ่มมาอีกหนึ่งโหล พันล้านหมื่นล้านแสนล้าน ไม่สิ ล้านล้านเข้าแบบไม่มีพัก เช็คยอดอีกที Oh my God ทะลัก ทุกพอกำไรแบบจักรวาลรัก ก็เงินมันวิ่งตามฉันนะ baby บ้านรถทองเพชรสมบัติครบกว่าจักรพรรดิ In me I love, in God I trust, with universe I'm complete. Mm. เงินเข้าแบบไม่มีพัก เช็คยอดอีกที Oh my God ทะลัก ทุกพอกำไรแบบจักรวาลรัก ก็เงินมันวิ่งตามฉันนะ baby เงินล้นบัญชีแบบไร้ขีดจำกัด Thank you จักรวาลที่รัก You made me complete.